สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับช่องมาอันนี้คือนะครับ วันนี้ผมก็มีเกมใหม่อีกแล้วนะครับ ชื่อเกมว่า Hopper นะคะเดี๋ยวผมจะโชว์ก่อนนะครับ นี่ นะคะ ถ้าใครชอบกันก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ มี 40 ชั้นเลยนะครับ มันเล่นเหมือนหมากฮอสนะครับ มาด่านที่1กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งก่อน มาเล่นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็คือว่าผ่านนะครับประด่านที่2กันเลยนะครับ ถ้าใครเข้าใจก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับ แต่ถ้าใครดูเฉลยออกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผมดูไม่ออกนะครับ แต่ถ้ามาเหลือตัวสุดท้ายก็ถือว่าผ่านนะครับ ถูกนะครับ ผมดูเฉลยไม่เป็นนะครับ แต่น้องผมดูเป็น มาด่านที่3กันเลยนะครับ ถูกนะคะ ถือว่าใช้เวลาคลิปนานไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปด่านที่4กันเลยนะครับ อันนี้เหมือนหมากฮอสจริงนะครับ แต่เป็นแค่เป็นกบนะครับ ถ้าอย่างนี้หรือถ้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือแม่ก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถูกนะครับ มาด่านที่5กันเลยนะครับ มันดูง่ายไปอะครับทุกคน ถูกนะครับ ไปด่านที่6กันเลยนะคะเอาใจช่วยผมในการกดไลค์นะครับ ไม่ได้อะ เอาใหม่นะครับ ผมแค่ผิดพลาดทางเทคนิคเองนะครับ เดี๋ยว เริ่มจากข้างบนบ้างนะครับ เพราะตอนนั้นผมเริ่มจากข้างล่างมันไม่ได้นะครับ เนาะพอมาข้างล่างพอมาข้างบนได้เฉยเลยครับทุกคนถูกนะครับ มาด่านที่7กันเลยนะครับ เกมนี้ผมเคยฝึกมาแล้วนะครับตอนผม7 ขวบ ผ่านไป1 ปีแล้วนะครับดูซิผมจะได้อีกไหม ผมยังเก่งอยู่เลยครับถูกด้วยนะครับมาด่านที่8กันเลยนะครับแล้วก็อีกประมาณ3ด่านนะครับถูกเอ้ย10ด่านนะครับ พอจะเล่นถึงด่าน10นะครับ ถูกนะครับมาด่านที่9กันเลยนะครับ หาใจช่วยผมหน่อยนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วอะ เย้ถูกนะคะมาด่านสุดท้ายกันเลยนะครับด่าน10นะครับด่าน9เสร็จแล้ว สบายมากเลยครับทุกคนมันง่ายอ่ะ มันของ5บวกนะครับ ยังไม่ได้อ่ะ เอาใหม่นะครับ ผมแค่ผิดพลาด นิดหน่อยนะครับ เย้ ผมเล่นเสร็จหมดแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้โลมาจะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP 2 นะครับ